อยากถูกหวยดวงดีมีโชคลาภต้องที่นี่ครับศาลพ่อปู่ยี่กอฮงแต่เดี๋ยวก่อนฮะท่านใดที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมจะมีเหรียญพ่อปู่ยี่กอฮงนะครับแจกให้ทั้งหมดห้ารางวัลนะครับไปครับ ฮงวังพระสวัสดีครับวันนี้นะฮะก็ต้องบอกกันเลยนะว่าอาจจะแปลกตาสถานที่นิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ผมพามาที่นอกสถานที่นะครับก็ด้านหลังของเรานะครับคือสอนอพระพาชัยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปไหว้นะครับพ่อปู่ยี่กอฮงนะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าวิธีการเข้าไปไหว้เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ไปรับชมกันเลยครับ
ผมรับไม้ต่อเองครับพี่ฮงที่นี่มีความเชื่อสำหรับนักเสี่ยงโชคและนักลงทุนว่าเมื่อมาขอพรแก่ท่านจะสมหวังในทุกๆสิ่งขั้นตอนการไหว้ก็ไม่ยากเลยครับอย่างแรกคือการจุดเทียนและนำมาไว้ตรงนี้และจุดธูปห้าดอกเพื่อกราบไหว้ฟ้าดินเพื่อเปิดทางโชคลาภให้กับเราเก้าดอกเพื่อไหว้เจ้าพ่อยี่กอฮงและจุดอีกอย่างละหนึ่งดอกเพื่อไหว้ประตูทางซ้ายและขวาก่อนจะนำชากาแฟมาไหว้อธิษฐานพร้อมถวายหมากพลูให้กับท่านวางพวงมาลัยและขอพรบนตักตีระฆังสามครั้งพร้อมกรองอีกสามครั้งเพื่อให้เสียงส่งไปถึงสุดท้ายนำน้ำมันมาเติมที่ตะเกียงทั้งหมดเพื่อให้ชีวิตของเราได้สว่างสดใสโชติช่วงชัชวาลเลยครับก่อนจากกันไปเห็นว่าวันนี้พี่ฮงมีของมาแจกถูกต้องไหมครับ
สำหรับผู้ที่ตอบถูกนะครับจะมีรางวัลที่เราจะแจกให้ทั้งหมดห้ารางวัลนะครับคำถามก็คือเลขหน้าศาลพ่อปู่ยี่กอฮงเนี่ยเลขนั้นคือเลขอะไรเราจะสุ่มแจกทั้งหมดห้ารางวัลสำหรับผู้ที่โชคดีทางทีมงานวังพระเครื่องจะเข้าไปคอมเมนต์ให้กับผู้ที่ตอบถูกและเราจะขอที่อยู่กับท่านและส่งพระให้ท่านเองครับ